สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาวาดรูปการ์ตูนนะครับ การ์ตูนกบกันนะครับ เอาละเริ่มกันเลยนะครับ หน้ากระดาษแนวนอนตามเคยนะครับ เราจะวาดการ์ตูนแบบการ์ตูนแนวญี่ปุ่นนะ เราก็จะวาดตากลมๆ ทีเนี้ยเอากลมแบบกลมจริงๆเลยนะครับ สองดวงขึ้นมาใกล้ๆกัน วางไว้กึ่งกลางของ กระดาษ กลม ที่หนึ่ง เว้นวรรคไว้นิดนึงครับ แล้ว กลมที่ สอง โอ้ ประมาณนี้นะครับ เชื่อมต่อกันด้วยเส้นตรงนะครับ ใส่ตา ดำข้างใน สองดวง วงละดวงได้เป็นตาดำข้างในนะครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาวาด หัวให้กบนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ราวๆนี้นะครับ แล้วก็เริ่มเลยนะครับ วาดกลมกลม ลงมา ชวบ ประมาณนี้คงได้นะครับอ่ะ กบปากกว้างหรือกบปากเล็กดี เอากบ พอดีๆนะครับ เล็งประมาณดวงตาแล้วกัน เอาประมาณดวงตานี่แหละ แล้วก็เอาประมาณว่ากบยิ้ม นี่ ยิ้มแล้วก็ใส่ อย่างนี้ แล้วก็รูจมูกนิดหน่อย สองรูนะครับ แก้มแดง แก้มแดงของกบนะครับ อืม ทีนี้ ได้หัวกบแล้วทำไงต่อ ทำไงต่อก็ ใส่ เขาเรียกอะไรอะ ขาหน้าให้กบนะครับผมจะเรียกว่ามือตลอดเลยนะครับ แต่ความจริงมันคือขาหน้านะครับ แล้วก็ ดึงลงมาหนึ่งเส้นนะครับ ดึงลงมาหนึ่งเส้นนะครับ เอ้า มันเป็นขายังไงล่ะครู มันยังไม่จบนะครับ มันก็มีข้างๆอีกหนึ่งเส้น ข้างๆอีก หนึ่งเส้น ให้มันมาจดใกล้ๆกัน นี่ ตรงนี้เห็นไหม จบใกล้ๆกันตรงนี้ ใส่ นิ้ว นิ้วขาให้กบนะครับ นิ้วเท้าให้กบนะครับ หนึ่ง สอง สาม อุ้ยตายนะไก่ กบมีนิ้วทั้งหมดห้านิ้วนะครับแต่ว่าครูวาดแค่สี่นะครับ เพราะว่า ห้ามันจะเยอะไปในความคิดครูนะ วาดเอาสวยงามนะครับถ้าวาดทางวิทยาศาสตร์เราต้องวาดให้มันครบนะครับทีนี้ก็ ท้องดีกว่าเนาะท้องท้องท้องเอาเอาอ้วนๆหน่อยโอ้ นี่ ทีนี้ก็น่อง เป็น ถ้าเป็นภาษาบ้านคุณเรียกขาต้วย <laughs> ขาโต้ขาอะไรนะขาเต้ง ขาต้วยแหละถูกแล้วนะครับ ก็คือตัว ต้นขาและก็น่องรวมๆกันของกบนะครับซึ่ง อร่อยมากนะครับ อ้าวครูก็กินกบนะ ไปไกลๆครูเลยนะเจ้ากบตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวครูจับกินซะเลย กบเป็นสัตว์ที่มีโปรตีนและแคลเซียมสูงนะครับ ใส่ขาเท้าหลังให้กบด้วย เท้าหลังเขาเรียกอะไรตีนหลังของกบเนี่ย นิ้วเท้าจะยาวกว่าตีนหน้านะครับ แล้วก็วาด ก็ได้ ใส่พังผืดให้หน่อย พังผืดระหว่างนิ้วนะครับเอาไว้ ว่ายน้ำทั้ง สอง ขาไอ้ทั้งสี่ขานะครับ มันก็จะเป็นสำหรับกบสำหรับระบายสีนะ นะครับเพราะว่าครูสังเกตว่าครูตาครูก็ยังไม่ลงสีดำเลยอ่ะเดี๋ยวครูลงให้หน่อย อ่า เอาแววตาไว้ข้างบน นะครับ นะ ส่วนลวดลายนักเรียนอยากจะใช้ ลาย อะไรนักเรียนก็ใส่ไป ได้ตาม ความต้องการ ของนักเรียนนะครับ แค่นี้ละมั้งมันมันจะเยอะไปนะครับ เอา หน้ากระดาษยังไม่หมดนะเอา คลาสสิกเลยเอา ลอยบนใบบัวเออนั่งบนใบบัวนะครับใส่ใบบัว ใบบัวก็จะเป็น วงกลมแบนๆ ตรงนี้ก็จะเป็น กลมแบนๆมาแบบนี้ นะครับนี่คือ สมมุติว่าเป็นใบบัวเนาะแล้วก็จะมี เส้นใบ ของใบบัวออกมา จากตรงนี้ ชวบ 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 นี่ ครูก็วาดไม่เหมือนหรอกนักเรียนนะ การ์ตูน อ่า แล้วก็ทำน้ำกระเพื่อมหน่อย น้ำกระเพื่อม อ่า ก็ ประมาณนี้ครับอ้า ต้องมีมาลงมาแรงหน่อย <laughs> สิ้นคิดละคือ นะครับ อ่ะก็เสร็จแล้วครับกบ สวัสดีครับ